เมียวเวเกมมิ่งครับ
ใช่ครับผม
เฮ้ยแล้วเดเทมาจอดหลุมหน้าบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชม
เอา ตีกันเองแล้วหรือเปล่าครับผมแบบนี้ฮะ เจว่ายังไงเอ่ยแล้วแฟดไปได้ทางของโนด้าครับผมออกมาเล่นคนเดียวฮะเช็คซิ่งปาระเบิดออกไปมุมนี้แล้วเพนต้าไปได้ลินโกนครับผมโอ้โหระเบิดเจ็บหนักนะแต่ว่ายังไม่ดีพอที่ให้น็อกดาวน์ครับ
เอา ใช่ฮะแล้ววงอัปเดตเข้ามาตรงกลางครับผมบ้านเดียวที่อยู่ตรงกลางวงคือบ้านของโดนัทครับผมออกมาอีกหนึ่งคนเอ็ดดี้เหลิงมาแต่ first shot ไม่ดีลากมาไม่
โอ
knock down แล้วตัวเองจะ
้
knock down แล้วเป็นโฉครับผมขอมาระยะไกลเลโลเปิดหัวเอโล knock down ลงไปเหลือ2คนเป็นเช็คซิ่งอะโคเน็กซี่2ซีสเปย์ของเบลมอนเก็บเช็คซิ่งแล้วทานเฟอร์มาหมดเลยเบลมอน
เรียบร้อย
double kill ส่งบุรีรัมย์จบ13ครับผมโอ้ช็อตเอ็ดดี้เหมือน
และเดช
misplay ไปเองนะ
ใช่ครับผมคือคุม recoil ไม่อยู่นะฮะแล้วดูว่าตรงนี้ยังได้ไปต่อนะหรอเป็นแฟดด้วยโอ้โหแล้วแฟดไปได้เจียวอย่างมาอีกหนึ่งด้วยนี่ครับแถมยับยับเลยจังหวะนี้
แฟด เอาแล้วแฟดแล้วเจ้าหยางต้องเดิน แล้วฮะ โอ้สวยงาม timing
และเดินต่อเลยหรือเปล่าสำหรับเดเทเป็นจังหวะที่ดีนะแล้วแฟดค่อยๆเน้นมาไม่น่าจะดึงได้แล้วครับผมสำหรับทางของไทลู
โอ้โห คืนรถจะไปทางไหนเดเทเกมมิ่งคอนเห็นขาเลโลแต่ไม่ยิงเขาให้เลโลยิงเดเทชัวร์แบบนี้เลโลอาจจะยิงเดเทขับเลยเลโลเงียบ
เอา
อยู่เลโลเงียบอยู่แล้วข้างบนไม่ขึ้นนะผมยังเนียนอยู่เลโล
ไม่ขึ้น
SLR เฮ้ยแบบนี้ดีนะเดเทจะได้เดินต่อ
ใช่ครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเลโลเดินตามมาเนี่ยยังมีคนหลังอยู่เอ้าแล้วเขา reset ได้ครบเลย
แต่โดนัทก็คือแสบนะปล่อยเลโลให้มายิงเดเท
ใช่ครับผม
ตรงนี้ฮะ
คือเขาเห็นก่อนด้วยนะเมื่อสักครู่นี้
เห็นขาแล้วครับ
ใช่ครับ โอ้ไปปล่อยเขา reset แบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีครับผมแล้วเขารู้ด้วยนะว่าเราเข้ามาชิดแล้วมุมนี้แฟดจะยิง cover ได้หรือเปล่าครับผมมีนูรินโอ
มอ้ไซค์เข้าหัว
ยเจ็บหนักโอ้ยเขาหัวลวงได้หนึ่งได้หนึ่งไหม
เฮ้ยเอา นูรินเฮ้ย
โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักยังไม่ได้4-1 สเปรย์ไปได้แฟดก่อนครับผมแล้วมาโอ้เจียวอย่างไปได้นูรินสเปรย์ได้ตรวจไม่เหมือนกันผมปูชิวว่าเจียวอย่างไปได้ปูชิวเหลือคนเดียวยังเล่นได้ครับผมตรงนี้
เฮ้ย โอ้เดเทเหลือคนเดียวเป็นเบลมอสไฟเผามาสุดท้ายไม่ไหวครับผมเดเทจบอันดับที่4แต่มีคิวออกไปเยอะนะครับโอ้เสียดายจังหวะนูรินขึ้นไป
เรียบร้อย
first shot ถ้าได้มาเกมเปลี่ยนนะครับ
ใช่ โอ้ถ้าเกี่ยวไป2นะผมบอกเลยว่าสยองแน่ฮะสำหรับทางด้านของไทลูแต่ไทลูตอนนี้9 kill ไปแล้วครับผม
ใช่ฮะ E United เหลือจะเชื่อคนเดียวแล้วปิดงานโดยคอนจบอันดับที่3ครับผม
โอ้แล้วโดนัทยูจีกับไทลูที่อยู่ตอนนี้โดนัทยูจีอยู่แบบที่10 กว่า
ยังไม่น็อกได้และน็อกจนได้จาก
นี่ไง
MYL หรือว่าหมายุ่นหลงแล้วมาลูกนี้มาอิซี่เต็มขาเลยเอ็ดดี้ไปได้น็อกคีนะผมเป็น2เนี่ยจากไทยแลนด์แล้วแฟดสามเฟกไปก่อนนะผมเบลมอไปได้เคปี้น็อกดาวน์ไป
เอาแล้วแล้วนี่ไง ใช่ครับผมนี่ฮะแล้วปู่ชิวยังเดินต่อมาเป็นเก็บทางของอิซซี่ครับผมแฟกแกเนตกูตามเดินเข้ามาแล้วโพลิพาวเวอร์ไม่ไหวครับผมเจอคอมโบไทยเดเดกับบุรีรัมย์ตัวออกเกมไปเลวิไปได้เบอร์ดี้เกอร์ตี้ครับเด็กซิ่งโดนเก็บไปแล้วนูรินไปได้ดิเกอรี่แต่วันนี้นูรินเดินแรงต่อมาแล้วเห็นเรียบร้อยเป็นปู่ชิวครับผมส่งเฟกแคนตามออกไปอีกหนึ่งทีมเหมือนกันครับผมเหลือ 7 ทีมตอนนี้การคอมโบกันเมื่อสักครู่นี้ของบุรีรัมย์กับเดเทสวยงามเลยฮะ
นูริน ท้ายเห็น เอาละฮะ ใช่ฮะแต่เสียดายนะเปโรมาแจมฝั่งเช็คซิ่งไป
ใช่ครับ
บุรีรัมย์มี kill เดเทดมี6ครับผมบุรีรัมย์มี2 kill อยู่ใน placement point ทั้งคู่นูรินดันต่อเลยฮะ
ใช่ครับผม และนี่คือ placement point แรกของบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ครับ
มาแล้วฮะบุรีรัมย์
เปโล move แล้วบ้านอยู่นอกวง หมูไปเล่นใต้เขาด้านหน้าของ BBL หรือว่าจะเลือกห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้โดน QM กดมาด้วยเลวิสเปย์ก็ยังอยู่เลวิสยังป่วนอยู่แต่
เลวิท เฮ้ยคนเดียว
option หมดแล้วนะครับ
คนเดียวก็เปิดได้ครับผมไม่สนฮะ
โอ้ห้องน้ำ ขอระเบิดลูกเดียวพอฮะ
แหม
หมั่นไส้จริงๆนะหมั่นเขี้ยวเลยระเบิดลูกเดียวพอ
สัก 1 เม็ดนะผมบอกเลย อยู่กันครบ4นะแต่ว่าอาจจะเป็น4คนที่แบบว่าไปทีเดียวเลยหรือเปล่า
เสียดายเลวิสไม่มีระเบิดถ้ามีอาจจะได้เห็นทางด้านเดฟเบนเบิลโชว์ช็อตแบบนี้อีกนะ
ใช่ แต่ไม่ต้องถึงเลวิสหรือเปล่าเพราะว่าทางนั้นLG มาแล้วครับ LG โอ้แต่เหมือนจะเห็นทางของเลวิสก่อนนะเพนต้า
ระเบิดย้อยลูกมันล้นไปไกลครับ
โอ้โห ไปเช็คหลังหินก่อนนะครับผมมุมนี้เราคมมาโกไปได้เพอร์ดี้เกอร์ตี้ฮะ BBL
ยังไม่ยิงเลวิส เปิด first shot ไม่ดีสวนมาเอาอีกเล็บใกล้ๆฮะ
โอ้โห เป็นอีกเลฟนะครับผมเรียบร้อยฮะที่จบอันดับที่7ไปแต่ว่าคิวเยอะจัดฮะนี่ฮะยิ้มแย้มแจ่มใสเลย
ใช่ครับผม หมาเป็นหลงฮะ headshot ใส่อาร์ซี่ knock down ไป เปโลได้หายใจหายคอหน่อยระเบิดมาของใครเหมือนเป็นของบุรีรัมย์นะ
โอ้โห
เปโลเปลี่ยนตำแหน่งแล้วใส่
แล้วเดิน
LG หรือเปล่า
เอาใคร
เฮ้ย
BBL
LG ไปไหนแล้วขอมาหลงแม่หลงล็อกได้ดีจริงๆครับแต่ว่านุกทเวลกับเอโรไปโดนระเบิดของเควสบ้านน็อกดาวน์ไป
โอ้โห เอาแล้วลองมุมนี้ โดน3ทางเลยนะฮะทางด้านของเปโลแล้วเนี่ยฟิวเวอร์ไปได้มายุหลงผมเปโลไปได้ดันเต้มาอีก1คิวหรือเปล่าแล้วเดเทด
เอ้า เปโลวิ่งเล่นไปเลยครับงั้น เอาไปที่คตี้บูโตน็อกดาวน์ไป
นี่ฮะ
LG ก็ลำบากเช่นเดียวกันนะผู้ชมมาตรงนี้ระเบิดมาของเดเดตบึ้ม2เอ็ดดี้ได้ฟิลเฟิร์ส
โอ้โห โอ้โห เหลือคนเดียวก็ผมเลี้ยงเล่นได้ฮะ QM เหลือคนเดียวนี่ไงโนด้า
ฮือโนด้า
ตรงน็อกดาวน์เก็บคิวไปเรื่อยๆก็โอ้โหระเบิดไปอีกหนึ่ง
มารัวๆ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ยังไม่จบยังไม่จบ
left left left
ขึ้นมาอาดาวซี่ยังน็อกอยู่น่าจะแจ้ง info ให้เพื่อนครับผมแล้วเนี่ยอีกแล้วไปได้โนด้าโอ้โหแล้วนี่ยังเหนียวอยู่นะผมยังดึงเพื่อนกันกลับมาได้แล้วเควสป้าไปได้2เลยเบลมอสไปได้มายุหลงมาครับผมเบลมอสแถมไปอีกหนึ่งหรือเปล่าเจ็บเจ็บยิงอัดเท้าแล้วเรียบร้อยครับผมลูซิตี้ฮะไปโดนนะของบีเบียแล้วเบลมอสจะไม่จบผมไปได้อีกเล็บ
เฮ้ยเอ็กเล็บ เอา สาม สามไหม ไปสามสามเลย เฮ้ย
ตรงนี้ยิงขาแตกยิงขาแตก
โอเพลิน
แล้วเจอ
โอ้ยเขาคมจัดสวนมา7
สามยาก่อนครับ
kill แล้วเดเด4คนครบบุรีรัมย์เหมือนจะเสียน็อกดาวน์โนด้าไปฮะอย่างสามไม่ได้ชาร์จมาจังหวะนี้แล้วฮอปปิดมาแจมครับผมโอ้โหเปิดขวามาเอ็ดดี้สเปเฟิร์สช็อตดีแต่ว่าลากไม่สุดลากเดินเข้ามาติดหัวเก็บได้
เอา โอ้โห เรียบร้อย
one on one เขาชูขึ้นมาหนึ่งได้นี่กับสอง
เรียบร้อยฮะ double knockdown จากเอ็ดดี้เหลือ2 คนเหลือ2 คนจะดึงเพื่อนก่อนหรือเปล่า
เลือด เลือดเลือดน้อยเลือดน้อย ปั๊มยาก่อนไหม
อุ้ยเห็น
ยังปั๊มยาก่อนแล้วตัดภาพมาหมิงจื่อให้เจ้าใส่โค้ดมาโคบุรีรัมย์ยังยื้ออยู่เอ็ดดี้ปั๊มเลือดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันเบโลเดินสายทางด้าน BBL แล้วสเปกลับมาจังหวะนี้เป็นหมิงจื่อเก็บ
โอ้โห
double knock ใส่ BBL เคยป้าสวนเข้าไปเลยน็อกดาวน์ลงไปเหลือคนเดียวเบโลที่ปูชิวได้ลงครับผมเอาแล้ววิกฤตและเอ็ดดี้เผาดันเต้
ปูชิวไปได้หลงเหมือนกัน และเอ็ดดี้เผาดันเต้โอ้โหมาแล้วเลดี้ยังไม่จบมันสเปรย์ไปยัดไป 1-1 แล้วเป็นเอ็ดดี้
เฮ้ยเอ็ดดี้เอ็ดดี้เฮ้ บุรีรัมย์มาแล้วครับ6 kill ครับผมคอนเน็กซี่ไม่น่ารอดนะ
โอ้โหมาเฉยฮะตรงนี้เอ็ดดี้ ขอบียังไม่จบครับผมนี่ฮะไปลากทางด้านของโคเนตี้ไปแต่ว่าสุดท้ายเป็นนูรินเข้ามาเกมตรงนี้ครับผมบุรีรัมย์ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วครับเกมนี้
โอเคแล้วฮะ ใช่ครับผมติด top 4ครับผมแล้วมี kill ด้วยกันถึง6 kill ฮะเดทเทดเกมมิ่ง เข้ามาติด top 4 อีกครั้งหนึ่งฮะแล้วตอนนี้เข้ามา top 3 ด้วยซ้ำครับ
ใช่ครับผมสแมชครับ
คุณว่าใคร
ผมว่าเดย์เทรด
เดทเทดใช่ไหม
คุณว่าใคร
มันก็มีอยู่ทีมเดียวแหละ
ว่าไป
มัน ได้อยู่แล้วมันไม่อย่างนั้นมันจะไม่ขังไง
เขารอฟังเสียงอยู่ตรงนี้ว่าไป
เดทเทดเกมมิ่ง
นี่ไง
ใส่ตะกอรอเลยฮะตรงนี้ ยังไงก็มา ถ้าไม่มาก็ไม่ใช่นะผมว่า
ถ้าไม่มาผมไปแค่นั้นแหละ
<laughs> ได้เปรียบสุดแล้วอยู่ในวง มาแน่นะเดทเทด โอ้โหวิ่งเอ้ยหลังแตก
เรียบร้อยครับเควสป้าไปได้อีกเล็บครับผม
อุ้ยเกมนี้เควสป้าเล่นดีนะครับ
ใช่ครับโค้ดมาโคตอนนี้เหลือ 4-4 แน่นอนครับไฟสุดท้ายอุ้ยหรือว่าหมิงมิ่งจะตัดให้ก่อน
หมิงจื้อ
หมิงจือครับผมขออภัยเอาแล้วนี่ไงแฟดขึ้นมาใจบอลเลยเก็บไป2
มาดิเฮ้ย ไก่สองเหรอเดทเทด
เรียบร้อยครับผมโอ้โห การันตีเข้ารอบแล้วนะสำหรับเดเทดหมิงจือขึ้นมามุมนี้เรียบร้อยครับผมเป็นเควสป้าเกมนี้เควสป้าเล่นดีมากครับผม4-2ครับเดเทดกำลังจะปิดไก่นี้
เป็น หมิงจื้อเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยหนูลิ้นหนึ่ง
เรียบร้อยนูรินและเก็บงานเหลือ
โอ้ 4-1 ไม่เรียกว่าลุมเรียกว่ายามะยังไง
4-1 ไม่มีปัญหาอะไร มาแล้วครับผมเบลมอส
เอาหน่อยตอแมส ไหวอยู่แล้วไม่ต้องถึงมือปู่หรือเปล่าแฟดมาดูลิตาเบเรียบร้อย
เรียบร้อยเด
เดเทดเกมมิ่งมาฮะ
เทรดเกมมิ่ง
โอ้โหไก่ที่สองเหมือนรอบที่แล้วเลยวันแรกก็ไก่เกมที่สอง
บอก ใช่ การันตีเข้ารอบ winner แล้วนะครับผมรับเดย์เทรดเกมมิ่งเพราะว่า เส้นอยู่ที่80ยังไงก็ทะลุครับ